ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาฝึกทำโจทย์นะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ที่มีชื่อว่าฟังก์ชันประกอบนะครับ Composite Function นั่นเองครับ สำหรับโจทย์ในวันนี้นะครับ ก็จะมาแก้ ดังต่อไปนี้นะครับ fx นะครับเขากำหนดมาให้ สอง เอ็กซ์ ลบสามนะครับผม gx นะครับเท่ากับหนึ่งส่วนด้วย x ลบสองใช่ไหมครับ ซึ่งโจทย์ต้องการถามว่า ข้อหนึ่งนะครับ g of f สาม นะครับ g of x โอเค f of g ห้านะครับ เราจะมาเริ่มทำโจทย์กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดูก่อนว่า g of f เนี่ยคืออะไร หนึ่งต้องคิดก่อนว่า g of f มันคือ ถ้าเป็นผมนะครับผมก็จะมองว่าเป็น g มีคอกของ f นะครับ นี่คือ g of f นะครับ อันดับแรกที่เราต้องทำคือ ทำการ หาค่า g of f ก่อนครับ f ในที่นี้นะครับ f ฟังก์ชัน fx เนี่ยก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบสามใช่ไหมครับ มันก็ได้เท่ากับว่า หนึ่งส่วน gx เปลี่ยนไปเป็น fx ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็น fx นะครับ มันก็คือ fx ใช่ไหมครับลบกับสอง นะครับ ในที่นี้ fx ของเราคืออะไรครับ fx ของเราคือ สอง เอ็กซ์ ลบสามก็จะเปลี่ยนเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสาม ใช่ไหมครับ ตอนแรกที่ผมเปลี่ยนนะครับจะเห็นได้ว่า ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไปนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งจากเดิม x คือตัวนี้นะครับเปลี่ยนไปเป็น ผกผันซึ่งกันนะครับถ้าตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง fx ในที่นี้ก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นก็ทำการแก้สมการนะครับง่ายๆครับผม สอง เอ็กซ์ ลบสาม ลบสองมันก็คือ หนึ่งส่วน สอง เอ็กซ์ ลบห้าใช่ไหมครับ โอเคครับ เราได้ฟังก์ชันของ g of x นะครับ มันคือ หนึ่งส่วน สอง เอ็กซ์ ลบห้านะครับนี่คือ g of f นะครับ แต่โจทย์ถามว่า g of f ของสามนะครับ ซึ่งเราก็จะมาดูว่า g of f ของสามคืออะไร นั่นก็หมายความว่า ตัวนี้ถูกคูณเข้ากับสามนะครับ ลบห้านั่นก็คือหกลบห้านะครับหนึ่งกำลังหนึ่งส่วนหกลบห้านั่นก็คือหนึ่งหารหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เราก็จะมาดูว่าต่อไป ฟังก์ชันของ g of x เราคืออะไร โอเคครับ ขออธิบายนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เห็นได้ว่าปกติเนี่ย ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน f x นะครับ หรือว่า f สาม ในที่นี้เราก็ต้องแทนว่าฟังก์ชันใดๆนะครับ แทนเข้าไปในสามเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่รูปของ g of x นะครับ จะมีอย่างนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าได้ฟังก์ชันใดๆมานะครับ แทนค่าฟังก์ชันนั้นเท่ากับสามนะครับ มันก็จะหมายความว่าหมายความในรูปแบบนี้นะครับ ที่เราได้ฟังก์ชันนี้คือ g of x มานะครับ เราก็มาแทนตามที่โจทย์ต้องการทำหาคือสามใช่ไหมครับ เราก็แทนค่าสามใน x ตัวนี้นะครับผม ซึ่งคำตอบที่ได้ก็คือตัวนี้นะครับ นี่คือคำตอบ ต่อมาโจทย์ถามว่า f of g f of g คืออะไร f of g g of x f of g มันก็คือ f of g มันก็คือ f นะครับครอบ g ใช่ไหมครับ f ครอบ g ในที่นี้ก็จะมาดูว่าฟังก์ชัน f ของเราคืออะไร ฟังก์ชัน f ของเราก็คือสอง x ลบสามนะครับ นี่คือฟังก์ชันปกตินะครับ กรณีที่ฟังก์ชันนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะทำให้พจน์นี้ทั้งหมดตอนแรกมันคือ x ใช่ไหมครับ มันคือ x มันจะได้รูปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ตัวนี้เปลี่ยนแปลงไป มันก็จะได้ว่าสอง x ก็คือ gx ใช่ไหมครับ gx เราคือ หนึ่ง หารด้วย x ส่วนสอง นี่เป็น gx นะครับ ลบสาม นะครับ จะเห็นได้ว่า gx ก็คือ หนึ่งหารด้วย x ลบสองใช่ไหมครับ แล้วก็ลบสาม จากนั้นก็ทำการแก้สมการปกตินะครับ จะเห็นได้ว่า ในที่นี้ก็คูณสองเข้าไปนะครับ สอง หารด้วย x ลบสอง ลบกับสามนะครับ อันนี้คือฟังก์ชัน f of g นะครับได้คำตอบประมาณนี้ ซึ่งต่อมา เขาบอกว่า อันนี้คือ f of g ต่อมาคือ f of g ห้า นะครับ นั่นก็หมายความว่า เราจะแทน ตรงที่มี x เท่ากับห้านะครับ โอเค มาทำการแก้สมการนะครับ f of g นะครับ ห้า นะครับผม มันก็คือ สอง ส่วนด้วย ห้า ลบ สอง นะครับ ลบสาม มันเท่ากับ เท่าไหร่ครับ อันนี้เหลือสาม สอง ส่วนสาม ลบด้วยสามใช่ไหมครับ โอเค เรา ลบด้วยสาม ก็แสดงว่า ข้อนี้ผมดึงลงมาครับ สอง ส่วนสาม ลบสาม นะครับผม มันก็คือ คูณเศษเข้าไปครับ สาม คูณสาม นะครับผม หารด้วยสาม ใช่ไหมครับ มันก็เท่ากับ เท่ากับ เท่ากับ สาม สาม เก้า นะครับ สอง ลบ เก้า หารสาม เท่ากับ ลบเจ็ด ส่วนสาม นี่คือคำตอบ ของ f of g ที่มีเท่ากับห้านะครับ คำตอบก็จะมาประมาณนี้ครับผม ซึ่งผมขออธิบายนะครับ เพื่อเป็นการสรุปในเนื้อหาของการทำโจทย์นี้นะครับ จะเห็นได้ว่ากรณีที่ f g of f นะครับ หรือว่า f of g เนี่ย บางครั้งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันเสมอ หรือว่าบางครั้งก็จะไม่เท่ากันเลยนะครับ ซึ่ง ก็แล้วแต่โจทย์ให้มานะครับ ลักษณะการทำก็อย่างที่ผมได้ นำเสนอในโจทย์วันนี้นะครับ ซึ่งหากมีข้อสงสัยนะครับ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่เราได้นำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ